ทางด้านมุมแดงครับนี่ เพชรน้ำข้าวสิงห์สำราญชัยครับทีมงานของหมวดต้อยนะครับบ้าน สำราญครับตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ หมวดต้อยนี่ก็เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับอยู่ที่สถานีตำรวจภูธร อำเภอเหล่าเสือโก้ครับ ชอบมวยเป็นชีวิตจิตใจทำมวยด้วยใจรักอย่างแท้จริงครับหมวดต้อยสิงห์สำราญชัย ส่วนน้ำเงินนี่จากน้ำยืนครับในเครือของ คุณพเด็จณเด็จยางพาราและก็เจนิพาพรนะครับ จากโน่นนะครับอำเภอน้ำยืนทางไปแก่งลำดวนครับ
คู่นี้เป็นคู่สามคู่สี่ก็จะไปที่ชินกรกับแสนเก่งนะคะ หลังจากนั้นคู่ห้าเพชรรุ่งฟ้าเพชรโฟกัสหกไปที่ยอดกัปตันกับอานนท์ แล้วก็คู่เจ็ดเป็นเพชรดอนเสือ กับฉมวกเพชรนะคะคู่เจ็ด
อ่ะต้อนรับคุณรุ่งภูธรด้วยนะครับวันนี้ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ พร้อมด้วยเลขาส่วนตัวนะครับ อ่า เอาละครับ อาจารย์ชาตรีทบทวนกติกาเรียบร้อยนะครับ อ่า อ่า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 ไปขอมาดู
เดินมาดูมาชมค่ะนี่คือคู่ที่สามนะคะเป็นมวยหญิงที่มีทุนการศึกษาไปกับ สามพัน บาทนะคะฝั่งละ พันห้าร้อย สามยกนะยกที่หนึ่งเพชรน้ำข้าวนี่แดงนะคะเพชรกมลลักษณ์นี่น้ำเงิน
อ้าว มาลุ้นกันครับ บ้านสำราญ กับทางด้านน้ำยืนครับ อำเภอเมืองเจออำเภอน้ำยืนมา โอ้ได้ใหญ่ด้วยนะครับลูกศิษย์ของหมวดต้อยสิงห์สำราญชัย โอ้แข้งขวา ได้เล็กกว่านะครับมวยของคุณพเด็จ พเด็จศึก น้ำยืน เอาละครับโยกเข้าไปครับมวยได้เปรียบสรีระแล้วครับตอนนี้ ดูว่าจะออกอาวุธอะไรดีเอา ตัวเล็กต้องใช้สมองหน่อยนะครับ เล็กกว่าต้อง ไอ คิว ต้องสูงนะครับถึงจะชนะมวยตัวใหญ่ได้
ส่วนคู่ต่อไปก็ขึ้นไปนั่งรอนะคะอย่าช้านะครับ
อ้าว เตะขา
คู่ต่อไป
ต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัด เอาละครับมวยเตี้ยครับ เตะล่างต่อยบนนะครับนี่ครับยี่ห้อของชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยครับ เจาะยางขว้างกระจกว่าอย่างนั้น ใช้สูตรนี้ครับถ้าตัวเล็กกว่า เอาละครับอ้าวพักสักครู่ครับให้น้ำครับ
หนึ่งยกผ่านไปนะคะคู่ต่อไปทีนกรปออิสระนะคะเจอกับแสนเก่ง ผู้จุกมวยไทย แจ้งยอดมาแล้วก็นำนักมวยขึ้นไปรอค่ะคู่ต่อไปคู่สี่คู่ห้าก็เพชรรุ่งฟ้านะคะกับเพชรโฟกัส หกยอดกับตันอานนท์ เจ็ดเราก็จะไปที่เพชรดอนเสือกับจ่าพวงเพชรนะคะ
คู่แปดเป็นยอดคิมหันสิงห์ครูอินนะครับกับนินจาเต่าเกียรติพัทรพันธ์ครับ ตอนนี้ไล่เรียงไว้แปดคู่นะครับ
รับทราบนะครับยอดคินหันนินจาเต่านะคะเป็นคู่แปดนะคะ
ไม่ช้าแล้วนะครับไล่เรียงไว้ถึงแปดคู่นะครับ ถ้าช้าก็เป็นเรื่องของนักมวยแล้วแหละตอนนี้ นะ ทีมงานของเราทำงานแบบมืออาชีพอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแปดคู่ที่ไล่เรียงไว้นี่ต้องเร็วด้วยนะครับรางวัลพิเศษเอามาวาง แล้วก็นักมวยเตรียมพร้อมนะครับ
เชิญชวนแล้วก็ต้อนรับแฟนหมัดแฟนมวยที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะวันนี้ค่าดูค่าชมหนึ่งร้อยสี่สิบบาท โปรโมเตอร์ผู้จัดท่านผู้ช่วยสนองหอมหวนเสียวีอมรเทพนะคะต้อนรับพี่น้องแฟนๆหมัดมวยผู้ใหญ่ใจดีผู้ให้การสนับสนุนท่านผู้นำของเรามาถึงแล้วเรียนเชิญนะคะบนประรำพิธีใหญ่นะคะยกที่สองบนเวทีค่ะสามยกนะไปกับสามพัน นี่คู่ที่สามแดงเพชรน้ำข้าวน้ำเงินเพชรกมลลักษณ์เพชรเจอเพชรเพชรเจอเพชรเพชรกัดเพชร ยกสองคู่มวยที่เราแจ้งคู่ไปแล้ว ทุนการศึกษามาเลย
เอาละครับต้อนรับผู้ใหญ่เดชนายเอกวิทย์ด้วยนะครับ อ่า
มาเข้าไปเนี่ยเร็ว เข้าไปแล้วดูมันจะเบื่อเลยไปล็อกเร็วเข้าไปล็อกเลย เข้าล็อกเลยเข้าล็อกเลย เร็วเข้าล็อกเลยเออเออเข้าเร็ว เร็ว เข้าล็อกเลยเนี่ย เร็วเข้าล็อก เข้าล็อกเดียว เข้าไปล็อกเลย เร็วเร็วเร็วมันเจ็บไหน ถ้าอยู่สันเจ็บไหน เข้าล็อกเลย ไอ้เข้าเร็ว
ยกที่สองสามพันไปกลับ ว่ากันที่สามยกเท่านั้น
เอ้ยเข้าใกล้ๆมึงอยู่ใกล้มึงเจ็บไหนนั่นนั่นเข้าแล้วแล้วแรงไปแล้ว
คู่ต่อไปอย่ารอช้าอย่ารอช้า
เออ เข้าไป
รีบๆขึ้นมาเลย
มึงอยู่ใกล้มึงเจ็บ เอ้ยเข้าไปเข้าล็อกเนี่ย
ต้อนรับเสียโรดสายหลงนะคะ รุ่งเรืองก่อสร้าง อุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดสำหรับรุ่งเรืองก่อสร้างโดยเสียโรดสายหลง
มึงอยู่ห่างมึงเจ็บแล้วเข้าไป
อาจารย์ชาตรีสุทธิศิลป์นะคะบนเวที
มาดูครับตอนนี้
เขาถือบ้าปั๊บเตะปั๊บ
เล็กเจอใหญ่ใหญ่เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่อ้าวใครจะเก่งกว่าพักสักครู่ครับ
เจ็บแล้วอยู่ห่างไง
คู่ต่อไปครับมุมแดงมานั่งรอเลยนะครับ
ยกต่อไปจะเป็นยกสุดท้ายนะคะ
ก็ทินกรนะครับปออิสระครับเชิญครับขึ้นมานั่งครับ
มันจะได้กูกันคือว่าอะไร
ทินกรปออิสระนะครับคู่สี่
อยู่ห่างแห้งเจ็บเลยไงกูกันพอดี
มานั่งรอครับตอนนี้น้ำเงินก็ขึ้นไปแล้วนะครับ แสนเก่งครูบุ๋มมวยไทยขึ้นไปนั่งรอแล้วครับ อ้าวแสนเก่งมา สองพัน ตอนนี้ให้ ทางด้านธินกรเก็บมาด้วยนะครับ สองพัน
อ้าว สิทธิ์หยกขาวอัดฉีดนะเพชรกมลลักษณ์นะ ห้าร้อยบาทรับทราบ พี่น้องทางฝั่งน้ำเยือนณเดชน์ยางพารา เยนิพาพร ยกสุดท้ายค่ะ เพชรน้ำข้าวแดงเพชรกมลลักษณ์น้ำเงิน
อ้าวเสียงแคนเสียงกลองมาแล้วครับเล่นเจนเล่นเจนมาแล้วยกสุดท้ายครับ ลำระบำตาป่องมาแล้วไพเราะสนอจับใจ อ้าวมาดูครับ อ้าว เร่งออกอาวุธครับเวลายังมีครับ
ยกสุดท้ายจ้า
เวลายังมีครับเริ่มเลยครับ ลุยเลยครับ ดูการเนี่ยตัวเล็กขวางดีนะครับ ตัวเล็กขวางดีแต่ยังตีไม่ถนัดนะครับ ขวางได้ต้องตีได้ด้วยนะครับ อ่ะเดินต่อมา ตัวใหญ่ก็ตั้งรับครับจากบ้านสำราญ
เพชรดำข้าวสิงห์สำราญชัยดีแดงนะเพชรกมลลักษณ์ เถาวันพันไม้น้ำเงินยาฉีดห้าร้อยบาท สิทธิ์หยดขาวจัดให้
อ้าวเดินไล่เข้ามาครับ เพชรกมลลักษณ์ ไล่เข้ามาไล่เข้ามาเพชรกมลลักษณ์เอ้าคุณประเดชสืบสั่งเดินสั่งลุยเร็วเอ้าเวลาเหลือน้อยเวลาเหลือน้อยเตะขวาเตะขวาเออ อ้าวกองเชียร์เชียร์เข้าไป เดินให้สุดไปหยุดที่เสียงแก้งแก้งนู่นแหละ
สุดท้ายค่ะ รอผลแป๊บหนึ่งนะครับ ไปที่ ชูมือก่อนค่ะเพชรน้ำข้าวสิงห์สำราญชัย
โอ้เอาละครับ อ่ะต่อไปมาด
ให้กำลังใจนะเพชรกมลลักษณ์นะ
ู